เมื่อไม่ใช่
กำลังไปรับอ้วนแล้วทุกคนวันนี้คือรับช้ามาก
ไม่ใช่รัฐบาลอยู่ในเอ็ม โอ ยู รัฐบาลแล้วเนี่ย เสียงไม่ถึงครึ่งแล้วไง
ปกติ
คือไอ้ตรงเนี้ยยี่สิบสามข้อที่สำคัญยังไงครับ
ต้องมารับบ่ายสามโมงครึ่งหรือว่ามาถึงนี่บ่ายสามโมงกว่าๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้
นี่คือยี่สิบสามข้อของสามร้อยสิบสามเสียงที่จะผลักดัน คุณภาคภูมินึกออกใช่ไหมครับแปดพรรค
คือ
สามร้อยสิบสามเสียงเนี่ยมันชนะขาดในสภาล่าง
บ่ายสามโมงสี่สิบนาที
แน่นอนทุกเรื่องเลย
นางต้องวีนแตกแน่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดู
นะครับนี่คือ เอ็มโอ ยู ว่าสามร้อยสิบสามเสียงแปดพรรคจะยกมือ แก้กฎหมายตามนี้
เรียของนางนะคะว่า
อนุมัติงบประมาณ ตามนี้
พอเห็นหน้าพ่อแม่เราจะเป็นยังไงเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ
ใช่ไหมครับส่วนเรื่องอื่นมันก็คือพรรคใครพรรคมัน ในในข้อห้า
โหเขาไปกันหมดแล้วดู ลูกล่าอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงนั่งอยู่น่ะแนนวิ่งมา <laughs>
เอากระเป๋ามาก่อน